คือซีรีส์วันในการเก็บเงานานใช่ค่ะถึงเวลาแล้วที่จะบอกทุกคนได้ทีสักทีไอเดียค่ะเรื่องอย่างแบบที่พะลองพูดไหมใช่ค่ะมันก็คือเรื่องเดียวกันค่ะเพราะว่าใช้นักแสดงรุ่นใหญ่หมดเลยค่ะอุ้ยเสียงอะไรดังเนี่ยเออตกใจอุ้ยตกใจนึกว่าระเบิดรถเขาโตใหญ่ค่ะเราต้องจีนี่เปขอโทษนะคะแม่ไปตรวจตรวจนซีรีส์วายรุ่นนี้ทำไมเราถึง คือพี่เออะรู้สึกว่าอยากแนะนําคนในบ้านหลายๆคนที่ทุกคนยังไม่รู้จักให้ได้รู้จักไอเดียพี่ก็นั่งจินตนาการคือเป็นจินตนาการของตัวเองอะค่ะคือเราเป็นคนอยากทำละครแล้วเราก็คิดว่าเออบ้านที่เราอยู่ที่ภาคใต้อ่ะค่ะมันน่าจะเป็นอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งไอเดียค่ะก็เลยพอดขึ้นมานั่งสือขึ้นมาก็เลยดูว่าที่นี่ก็คืออาณาจักรตาพอลลีงไอเดียค่ะเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นที่นี่ไอเดียค่ะ ะะก็เลยตั้งชื่อว่ารักสาบสูญเพราะว่าความรักทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัย2,000ปีที่แล้วแล้วมันสาบสูญย์ไปแล้วก็มาสู่เกิดไม่รู้กี่ชาติเอเดียค่ะตามหากันเอเดียค่ะเป็นพีเรียดด้วยอ,อ๋อใช่ค่ะพีเรียดพีเรียดไปเมื่อ2,000ปีที่แล้วอะคะ่ะไม่ได้พีเรียดยุคสุขโขทัยอยุธย,ยาพี่ใหม่ก็เลยบอกว่าเหนื่อยหน่อยอเพราะว่าปกติพี่ใหม่จะทําบุกเพอะไรเดียค่ะ,ะก็จะเป็นอยุทยาแต่ของพี่เอเดียค่ะ เป็นอาณาจากักรตาพพลิงเนี่ยค่ะพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวพี่เอ่ะค่ะเกิดอยู่ตรงนั้นแล้วก็พลดเรื่องมาเรื่อยๆ <c oughs> แล้วก็น่าจะมีความรักแล้วก็ไม่สมหวังไงเนี่ยค่ะแล้วก็พ่าจากกันแล้วก็ตายแล้วก็มาเกิดในโลกปัจจุบัน<อ>แล้วก็ตามไปหาอดีตไงเนี่ยค่ะ<อ>มันเป็นที่มาที่ไปของคําว่ารักสาศูนย์ในเรื่องก็จะมีอดีตกับปัจจุบันสลับกันไปแล้วก็ซีจีที่ไม่แพ้แม่เบียที่ทุกคนเห็นนะคะ แฟดแคททำให้เองอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็ดารานักสแสดงก็แบบว่าเอ่อมาดิสาเอนิตา้าพ่อรองแม่แอลอัมพายเนียค่ะนักสแสดงมากฝีมือเต็มไปหมดเลยเลยอยากให้ทุกคนมองซีรีส์วายของพี่เอว่าเหมือนคุณดูละครพี่เอทำอะค่ะแต่เป็นละครแนวใหม่ที่ตามใจหัวใจตัวเองที่อยากให้ทุกคนมองอะไรเนี้ยค่ะอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอะไรก็ไม่ทราบนะคะแต่มาจากความ ตั้งใจจริงๆ,ๆที่อยากให้ทุกคนได้ดูเนียค่ะอันนี้ล,ลงทุนเยอะไหม,มพี่เอ,เอ๋เพราะว่าพี่เอะลงท,ทุนละครมานานใช่อันนี้ลงทุนเยอะเป็นพ่วงหน่วยการสร้างเลยค่ะเรื่องนี้เ<ม>พราะเราไม่ได้งบมาจากช่องไหนเดียค่ะเราก็มีงบตัวเองที่พี่เอขยันที่ทุกคนบอกว่าเป็นที่ร้อยล้านหรือเปล่าก็คือนี่แหละค่ะคือหาเงินเพื่อจะมาทำละครตรงนี้ด้วยแล้วก็มีสปอนเซอร์ใจดีเล็กๆน้อยๆให้เรามาด้วยซึ่งน่ารักมากไอเดียค่ะก็เลยผสมผสานกัน ก็มาออกมาเป็นรักษาสูนยว่าที่ไปนี่มาคือขายไข่พะโล้เพื่อมาสร้างซีรีส์วายอ่าใช่ด้วยอย่างเนียค่ะเปิดตลาดก็ด้วยอย่างเนียค่ะแล้วก็ทีมงานเนี่ยค่ะเวลาทํางานปุ๊บก็มาเอ่อเอาปัจจัยไปเพื่อซีรีส์วายอย่างเดียค่ะเพื่อจะให้ทุกคนได้ดูในละครเรื่องนี้อย่างเดียค่ะทำไมต้องเป็นอูงองศาคือพี่เออเอาองศาคือจริงๆไม่ใช่อูอับองศาอย่างเดียวคือรวมเด็กลถใหม่บ้านพี่เอไว้หลายๆคนเลยให้พี่ใหม่มาแคตติ้งดูว่าคนไหนเคมีเข้ากันพี่ใหม่ก็บอกว่า ปูกับองศาหรือว่าทีมงานที่ช่วยกันแคตติ้งอะค่ะเคมีจูนกันมากแล้วก็มีน้องๆเลโอน้องมอสน้องทาคินะคะน้องแพทน้องติทุกคนเล่นกันหมดเลยเลยอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มีติต้าแล้วมีพี่จินจินนะพี่โนตวัชนาบูนมาอยู่ในเรื่องนี้หมดเลยออนแอร์ในช่อง3นะคะวันที่แปดนะคะทุกคนได้ค่าตัวไหมหรือว่ามาเล่นฟรีบางคนก็เออเล่นไ้ฟรีก็มีค่ะแต่ส่วนมากพี่จะให้ค่าตัวเหมือนพี่แพทย์บอกว่า พี่แพทที่เป็นนายแบบจากอังกฤษนะค่ะมาเล่นด้วยพี่แพทบอกว่าเรื่องนี้พี่แพทไม่เอาค่าตัวก็ได้พี่เออยากสนุกอยากสนุกแต่สาหรับคนอื่นมอบให้ค่าตัวอย่างทุกคนเออเขาเรียกว่าใช้ความว่าเหมือนกับให้ทุกคนเนี่ยค่ะเป็นตามที่พี่เอเคยพูดไว้ว่าอยากให้นักแสดงมีงานละครได้ตั้งงานสร้งคือตัวเราเองส่วนหนึ่งอ่ะก็อยากดูฝีมือ ของนักแสดงที่รุ่นใหญ่ที่มากด้วยฝีมือไอเดียค่ะเหมือนอ่านโอลิเวอร์เดียค่ะพี่อ่านโอลิเวอร์พี่เอพศินพี่บิ๊กสรุตไอเดียค่ะพี่โนตวัชรบูร์เราก็อยากดูที่ไม่ได้ดูนานแล้วพี่เอก็เอามารวมแล้วพี่เอก็เป็นคนชอบดูฝีมือพวกเขาแสดงก็พี่เอก็ได้ดูด้วยพี่เอก็เลยมีความสุขก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ดูด้วยเดียค่ะทุกคนจะได้มีความสุขเหมือนที่พี่เอมีความสุขเี่แต่กถามว่าพี่เอไม่เล่นด้วยในเมื่อแบบว่าเป็นการรวมญาติค่ะจริงกเล่นเียนบท เอออาจจะเล่นเป็นนกหรือเล่นเป็นอะไรแบบนี้เพราะว่ามันมีสัตว์เทพเออคือพี่เอดูหนังกีนเยอะออก็เลยบอกคนทํา CG ว่าขอใส่สัตว์เทพไปเยอะๆนะอ,อ,ไอไอ้เดีย้ยคนทํา CG บอกว่ามันแพงนะพี่เออุ้ยตอนนี้ดูสุดสสวรรค์อยู่ติดมากออไอ้่เดี้ยค่ะตอนช่วงทำอะค่ะขอเป็นแบบนั้นเลยนะคะออแก้แล้วแก้อีกค่ะ เพื่อจะให้เหมือนในเรื่องนั้นแต่ปรากฏว่าก็ให้ทุกคนไปดูกันเองนะครับว่าได้ประมาณไหนก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ที่ไม่ได้เล่นนะคะก็เพราะว่ามัวแต่หาตังมาผลิตละครนะคะก็เลยไปไม่ได้าขายอยู่ที่เอเอเอแฝดเนี่ยค่ะก็เลยไม่ได้เล่นเนี่ยค่ะไม่มีคิวไปถ่ายนะคะถามว่าพี่เอวางลบประมาณเท่าไหร่ที่ลงทุนไปค่ะคือซีรีส์จริงๆอ่ะวางไว้แค่แค่แบบ10ล้านปลายปลายแต่ตอนเนี้ยค่ะอ่ะ20ล้านเนี่ยแต่ตอนเนี้ยมันเกินด้วย CG ที่พี่เออ ไม่พอใจอย่างเนียค่ะคือหมายถึงว่าอยากได้ใหญ่กว่านี้อย่างเนียค่ะก็มีแบบว่ามีเหมือนกับว่าสัตว์ประหลาดมันสัตว์เทพอย่างเนียค่ะเราก็ต้องออกแบบด้วยอะไรด้วยอย่างเนียมันก็เลยเวิร์วังก็เลยบอกว่าตัวเล็กไม่ได้นตะ่ต้องตัวใหญ่มากๆขนาด,ดเราทำงูแม่เบี้ยอย่างตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นสัตว์เทพต้องตัวใหญ่ยิ่งกว่าอย่างเนียค่ะก็กลายเป็นปรากฏว่าก็เทงบไปเรื่อยๆอย่างเดียค่ะนะคะในแง่ของผู้จัดตั้งตลดาดของซีรีส์วายยังไงบ้าง,างนะวันนี้ที่พีเอจริงๆอ่ะสำหรับพีเออ่ะ ไม่ได้คาดคิดว่ามันเป็นซีรีส์วายเลยอ่ะพี่เอคา,าดคิดเหมือนเป็นละครเออซีรีส์ปกติเลยแต่ความรักของคนในซีรีส์พี่เอบอกคนเขียนบทว่าให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้มันรักกันแบบไหนก็ได้ให้มันเจอกันเองรักกันเองคือไม่ได้แบบว่าเหมือนบางคับรักอ่ะที่ต้องเป็นแบบว่าเออตีกับพี่เอต้องต้องเจอกันแล้วต้องสปาก,กันไม่ใช่ ให้มันดูแบบว่าไปเรื่อยๆใช่อยเนี้ยเราก็มีทั้งผู้หญิง<ม>ผู้ชายอยู่กันหมดเลยติตกก็เล่นคุณหมอมิน่าซึ่งเป็นนางสาวเชียงใหม่อเนี้ยค่ะก็มาด้วยอย่างเนี้ยค่ะมียูริแอบแฝงด้วยค่ะไม่ได้มีวายอย่างเ,เ,เดียวอย่างเนี้ยค่ะใจกันทีไอทีเซอร์ไงเพราะหลายคนก็ชมว่าเคมีมันไปได้ใช่พี่ก็ดีใจเพราะว่าเวลามาวงการวายแล้ว มันจะเซนเตทีไปเนี้ยค่ะลัวคนจะแบบมองว่าเออใช่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นพีเอก็เลยอยากทําทุกอย่างอะค่ะเติมตลอดเติมตังตลอดให้มันดูแบบว่าให้มันดูแบบว่าทุกคนจะไม่ต้องว่าพีเอได้อะว่าเหมือนขี้เหนียวทำอไรเนี้ยค่ะพีเอก็เลยใจดีอไรเนี้ยเหมือนกับที่ทุกคนมองว่าพีเอใจดีก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูผลงานที่ใจดีของพีเออะไเดียค่ะนะคะให้พีเอฝากว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับวันที่8ตุลาคมนะคะเวหลังละครค่ำอไรเนียค่ะ ก็ต่อด้วยละครของพี่เอเลยอย่างเดียค่ะรักสาบศูนย์นะคะ,บบคะวันที่8ตุลา8ตุลาค่ะ,ะแล้วเปิดตัวแถลงข่าวใหญ่นะคะเชิญทุกคนด้วยนะคะที่วันแบงคอกนะคะวันที่2ตุลาคมอย่อางเดียค่ะนะคะพี่เอเขาถามพี่อ้าําหน่อยวันนั้นพี่อ้ํเอาเป็นลมกลางสัมสาญเป็นมอาการค่ะนางเขาเป็นยังไงบ้างคือแบบวันนั้นอะค่ะคนเยอะมากในตลาดอ้ําๆนะคะน้องอ้ําก็แบบว่าเวลาคนเยอะแล้วแบบว่ามันอัดแน่นแล้วน้องอ้ําก็แบบเหมือนกับว่า หน้ามืดนิดหน่อยด้วยน้องอ้๊มอ่ะค่ะเป็นคนทําอะไรแล้วตั้งใจมากเหมือนเขาทําอ้ําแฟร์ของเขาอ่ะค่ะเขาไม่หลับไม่นอนเลยค่ะเขาเช็คทุกอย่างนะคะเช็คถึงตีสี่ตีห้าก็ยังนั่งเช็คอยู่เลยอย่างเนี้ยค่ะเวลาเสร็จงานปุ๊บก็มาทํางานต่ออาจจะเจออากาศที่อากาศน้อยอย่างเนี้ยก็เลยแบบว่าเป็นลมอย่างเนี้ยค่ะแต่เวลากินน้ำอ้อยพี่เอน้องอ้ําก็ชื่นใจขึ้นมาเลยนะคะอ้อยเอขายของนิดเงอยงเดียค่ะที่พี่าแกบอกให้เขา เขนี้ปล่อยวางบ้างไหมเพราะว่าเขามาทุกวันเขาบอกทุกวันเลยค่ะแต่ก็ไม่ใช่นิสัยน้องอ้ําเค่ะที่ปล่อยวางอย่างเดียวค่ะเด๊ทุกอย่างเลยค่ะเขาอยากให้ร้านค้าทุกคนขายได้อย่างเดียวแล้วทุกคนแต่ทุกคนก็เป็นเศรษฐีออกไปจากงานอ้ำๆอหมดเลยนะคะใช่ค่ะทุกคนขายของงานพี่อ้ำอะค่ะได้กันคนหนึ่งแบบมหาศาลอย่างเดียวพี่อ้ำแกก็อยากให้ทุกที่อะค่ะพ่อค้าแม่ขายอะรู้สึกมีความสุขแล้วรู้สึกเออเขาเรียกว่าเออ ได้กาไรเยอะๆไอ้เดียค่ะแกก็เลยต้องดูทุกทุกเมตรเอ้เดียก็เลยอาจจะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างไอ้เนียค่ะนะคะก็แสดงว่ายืนยันว่าที่ทํามาเดือนที่แล้วไม่ได้กำไร ก็ยังไม่ไ <left> ด้แบ่งยังไม่ได้คุยกันเลยเดี๋ยค่ะยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ยังไม่ได้คุยกับยังไม่ทราบใครพี่ตีตายแล้วยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ทราบ่ะพี่เอเป็นไงบ้างที่เลา้คำปรึกษาเขาแล้วตลาดมันต้องมาเป็นรูปร่างสมดพี่เอดีใจตรงไหนรู้เปล่าพี่อ้ําออกจากบ้านเวลาออกจากบ้านแล้วเอฟซีพี่อ้ําหรือว่าทุกคนที่รักพี่อ้ําได้มาเจอเดียอย่างนั้นอ่ะไม่ทราบว่ามีโอกาสไหนที่ให้ทุกคนได้เจอกับพี่อ้ําไอเดียเพราะทุกวันนี้พี่อ้ําก็ เหมือนอยู่แต่บ้านตลอดแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเป็นแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขและทุกคนก็มีความสุขเหมือนมอบความสุขให้กับทุกคนเพราะพี่อ้ําได้เจอคนที่พี่อ้ํารักและเขารักพี่อ้ําเหี้นเดียวครับแสดงว่าทุกคนปมดคิดถึงใช่ทุกคนปวดคิดถึงและพี่เอก็หาวิธีอยู่แล้วและแม่พี่อ้ําก็บอกอยากให้พี่อ้ําออกไปนอกบ้านบ้างเพราะทุกวันนี้พี่อ้ําอยู่แต่ในบ้านเหี้เดียครับก็รู้สึกดีใจที่พี่อ้ําแบบว่าได้มาทํางานแล้วก็ใส่ใจทุกวันวันไหนที่ไม่มาโทรตลอดเวลาบอกว่าอ่าพี่เอ สลับกันนะเดี๋ยว้องอ้ําไป5วันอีก3วันอ้ําไม่ได้ไปพี่เอต้องไปช่วยดูนะไปตรวจอะไรแบบนี้ค่ะพี่เอก็ก็ไปด้วยแล้วก็เปิดร้านเออหัวบ้านเอด้วยก็เลยไปเรียกลูกค้าด้วยแล้วก็ไปช่วยดูงานพี่อ้ําด้วย2อ,อย่างควบคู่กันไป,เ,ปนเดี๋ยวค,ค่ะโครงการแรกเปลี่ยนใช่ค่ะเป็นโครงการแรกเปลี่ยนอย่างไรเขาบอกว่าตลาดล่าสุดมีในทุนมาร่วมด้วยค่ะพี่พ อ๋อพี่พกเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวค่ะสปอนเซอร์ใช่ใช่สปอนเซอร์ค่ะพี่พกสปอนเซอร์มีปนันชิตามีมาดามฟินมีเอ่อของพี่พกไอเดียค่ะแล้วก็นั่นแหละค่ะพี่พกเป็นสปอนเซอร์ด้วยทุกคนทุกคนทุกคน็มาเป็นสปอนเซอร์พี่อ้ําได้นะคะกาบนะคะทุกคนขาเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะพี่อ้ําชอบไอเดียค่ะอันนี้ไม่แค่สปอนเซอร์อย่างเดียวหรือว่ามันมีอะไรที่ไม่ค่ะไม่ไม่รู้ไม่มีอะไรค่ะเป็นสปอนเซอร์อย่างเดียวจริงๆพี่เออะเป็นคนแรกที่พูดกับพี่พก้วยซ้า วันนั้นไปงานวันเกิดน้องหนูแหวนบอกพี่พกขาเนี่ยพี่อ้ําจะตัดตลาดอ้ําอ้ําแฟเนี่ยพี่เอขอสปอนเซอร์พี่พกหน่อยได้ไหมคะไอเดียเดี๋ยวให้พี่อ้ําไปปิดนะคะพี่เอเปิดไอเดี๋ยวค่ะไอเดียะค่ะสุดท้ายพี่อ้ําโทรไปคุยดีว่าแพ็กเกจจะเป็นแบบไหนไอเนียขายแพ็กแพ็กหนึ่งแพ็กสองแพ็กสามไอเดียค่ะพี่อ้ําเป็นคนจัดการพี่เคยสนิทกันมาก่อนแพ็กนี่คือราคากันเองไหมหรือว่าพี่เอไม่พี่ไม่ทราบเลยอะค่ะคือจำไม่ได้ไม่จำไม่ทราบไม่จำไม่ได้ไอเดียะค่ะจำไม่ได้ไอเดียค่ะค แต่ไม่ติดี่ยอะไรให้ลุ้นไหมครับผมน,น่าแต่ต้องถามพี่อ้ําเองไอ้เนื้อกาเดี๋ยวพี่ถามว่าตอบแทนคนอื่นไอ้เน,นื้อการจะพี่อ้ําพี่ซีแกว่าไหนคนลุ้นเพราะเห็นว่าตั้งแต่สีฟ้าจนถึงว่านลาดพร้าวแล้วนี่แต่พี่อ้ําแกก็พาเพื่อนชายไปหลายคนนะครับแต่ละวันก็แบบเป็นเพื่อนแกนนใช้ประตูเอ้ยพี่เอเอ้ยอะไรแบบนี้ย แสดงว่างานหน้าเดือนหน้าต้องไปถามใช่ไหมใช่เขาจะจัดทุกเดือนใช่ใช่ค่ะตุลานี้มีแล้วเดี๋ยครับเดี๋ยวพี่เอ็มน่าจะประกาศเองเดี๋ยค่ะนะคะที่พี่เอจํจได้ถ้าไม่ผิดนะคะน่าจะเดอะมอลบางแคเดียค่ะเดี๋ยค่ะเดี่ะเด่เดียตรงเัีนย่เอี่ะเด้ไปสะได้ไปส่ะเดวกยค่ะเด้ไป่ะเดยค่ะเดค่อเลยค่ัเดยค่เีค่ะนะคะเดี่ะเดี๋ย่ะค่ะนคะค่ะค่ะะคะ